เอาละสวัสดีครับ คุณอยู่ผม PYCSRJ และนี่คือ Hero of Newerth เกมที่ไม่ได้เล่นนานมาหลายปี แบนก่อนเลยด็อกเตอร์กับ
Ban a hero.
คาราแรก แบนสองตัวนี้ก่อนถ้ามันเกรียนจริงๆ ตอนท้ายเกมนี่เอามันไม่อยู่นะฮะฟินสลิเทอร์อัคเทอรี่ทันเดอร์แอนโนเลียเป๊ปมาริเคนนะครับ ตัวโกงกันเลยในแบบนี้ <coughs> ผมน่าจะเล่นเป็นบัตแวกดีไหมเกมนี้ โอ้โห เฮ้ย มันไม่แบนไพโซเนอร์กับเดโวว่ะ ผมอยากผมอยากเล่นเป็นเดโวเลอร์ว่ะ เฮ้ย เลือกดิ
Choose wisely.
อ่าฮ่ามันเลือกไปแล้ว กูก็ไม่เล่นแล้วกันแม่งนั่นแม่งน่าเบื่อเดโวนะฮะ
Devourer.
เล่นเป็นแคลงดีไหม
Bubbles.
เฮ้ย
Devourer.
เฮ้ย เราจะมาเล่น carry กันสามสี่ตัวนี้ก็ไม่ถูกนะเว้ย เออ เล่นมังกี้คิงก็ได้สวย
Monkey King.
อยากเล่น carry บ้างอะ เดี๋ยวช็อก เล่นตัวอะไรที่มันพอนี่ได้ดีวะเฮ้ย เป็นตัวอะไรดีไหม บับเบิ้ลเลยกันมา ไม่ได้เล่นนะฮะ ไม่เคยเล่นนะฮะ
Bubbles.
เคยเล่นอยู่ครั้งสองครั้ง
Let's get it on.
ไม่รู้ว่าจะโหดเหมือนเก่าไหมนี่ ขิงหน่อย ขิงหน่อย
Kinesis.
ขิงหน่อย ขิงหน่อย
Ravenor. Grinex. Nomad.
มา เดี๋ยวเราจะมาคุยกัน
What did you say?
โอเค ฝั่งผมจะมีบับเบิ้ลนะฮะ แล้วก็มีกีนิสิตนะครับมาเตอร์ออฟอาร์มังกี้คิงแล้วก็เลวานอร์ฝั่งนู้นจะมีกรีแนกนะครับอดีนาไลโนแมดแล้วก็เดวอลเลอร์ แล้วเชลช็อกนั่นเอง
The years teach much
ฮีโร่ สายแก๊งนั่นเองโอเค
the days never knew.
ประมาณนี้
Where?
ดูซิว่าผมจะออกอะไรบ้างนะครับ
The years teach much the days never knew.
น่าจะอัพหนึ่ง น่าจะอัพหนึ่งนำ ยาวๆเลยนะผม
Sometimes I can't tell my tail from my head.
โอ้ โหเจ้าเต่าปลากระดองนะฮะ น่าจะไปดูสโตก่อนนะฮะ ผมว่ากันเชลช็อควิ่งใส่นะครับ กันกินเนี่ยกันอดีนาไลกันได้หลายตัวเลยพอพอ สมควรแต่กันเดวูดึงไม่ได้แน่นอนนะครับ
Speak up.
เฮ้ย
The years teach much the days never knew.
สวย ดึง ดึงดึงดึงมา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  เออ
I was the whipper snapper
เอาแล้ว เข้าแล้ว สวยแตกหนึ่ง อุ้ย โอเค กูหดกระดองแล้วกู กลัว
When I was your age, dirt was newer.
โอ้โห โอ้โห มาดิครับ มาดิครับ
Speak up.
เข้ามาดิครับ โอ้โห เย็นเฉียบ โอ้โห เชลช็อกวิ่ง
Slow down, Stevie.
ออบอาร์มเพื่อน ระวัง
Where? There.
I'm not ready yet.
นี่แน่ไอดีนาไลมึงเข้ามาสิเพื่อน มึงเข้ามาเลย
Of course I remember who you are.
โอ้โห โดนคลิป
Just not at this moment.
โดนมันโดนคลิปป่ะนะเมื่อกี้
When I was your age,
อุ้ยเต่า
dirt was newer.
แล้วเต่าแล้วตอนนี้ต้องกดท่าสาม
I forgot who I was fighting.
ไวๆนะฮะในการหุบกระดองนั่นเอง
Oh,
ท่าสองก็จะทำการบรรเลงเพลงนะครับผมทำให้
and
อ่าดูซิทำให้ความเสียหายทางเวทมนต์หนึ่งร้อยนะครับแล้วก็ใบศัตรู อุ้ย
Speak up.
โอ้โห
Where?
โอ้โหเอาแล้ว ตาย
When I was your age,
โอเค
dirt was newer.
ออฟออฟออฟอาร์มใจเย็นเพื่อน นาย
Where?
นายแม่งก็ร้อนเกิน
When I was your age,
โอ้
dirt was newer.
โอ้ย
Slow down. I'm not ready yet.
นี่ไง เอาดิเฮ้ย เฮ้ยได้ว่ะเฮ้ยเอาตายตายเหมือนกัน
Days never. What did you say?
<laughs> โอเคไม่เป็นไรครับ ไปซื้อของครบรับดิ่งเลย
Speak up.
มาแล้วข้ามาแล้วเพื่อนๆเอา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 
Where?
เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเอ็งไม่ไปเอ็งเจอนะเว้ยโอ้โหเย็น
The years teach much, the days never do.
เฉียบ โอเคเราเราอัพหนึ่งนันอย่างเดียวเลยทีนี้
ขอขอมีขวดมีขวด
I was your age,
มีขวดมีขวดอ่ะสวย
dirt was newer. The years teach much,
นะผมผมให้นายกด ทีนึงก็ได้
the days never do.
โอเคเอออะ
Speak up.
เมื่อกี้เขาว่าเอ้ยโดนว่ะเฮ้ยโดน
I'll be the first.
โอเคสวยแตกหนึ่งเฮ้ยเอามานี่เฮ้ยเอามาเอามาเอามา
Only the dead
สวย
sitting in the ground.
เออ เออเออออฟอาร์ม
When I was your age, dirt was newer.
ชิมเลย โอเคเรา จะคลิกขวาไว้ที่ท่าสามนะเผื่อแบบรู้โจมตีแล้วก็ได้หดกระดองเอง
Speak up.
โนแมดโนแมด
I'll be whippersnappers in there.
ตีเข้าไป โอเคได้ลัดบ่อยๆยังดีอย่างนี้นี่เองโอเคซื้อนี่มันหนึ่งขวด
Of course I remember who you are.
เราน่าจะ ออกบิงมาเล่นนะครับ
Just not at this moment.
โอ้โอ้โหเอาแล้วโดนแล้ว อุ้ย
Slow down, Speedy.
โอ้โหมังคีคิง โอเคเรวานอร์จิ้มหนึ่งทีสวย
The years teach much,
โนแมดนะครับโอ้โห
the days never do.
ออฟอาร์มออฟอาร์ม
Where?
เอาเอาเอายังไงยังไง
I forgot who I was fighting.
ยังไงมาดิ
Oh,
โอเคผมจะเปลี่ยนเป็นรองเท้าครับเพื่อเพิ่มมานาวผมนะครับ
and There, when I was your age, dirt was newer. Where?
โอเค
What's the hurry?
โอเคเพื่อน
The years teach much, the days never do.
โอ้โหออฟอาร์มันลาดผมไปสองเลยอะ
Was newer. Speak up.
โอเคเดี๋ยวผมขึ้นบ้างก่อนเพราะว่ามานาจะหมดแล้ว
There.
ไปปึ๊บผมกระดองฮ่าฮ่าสเต็ปง่ายๆนะฮะ ผมควรจะออกเป็นอะไรต่อดีเอ่ย
When I was your age,
อืมออก บิงมาเล่นดีไหม
The years
ผมน่าว่าน่าเป็นคำตอบที่ดีนะเข้าไปกลางวงแล้วไอ้นี่ไอ้นี่เราไอ้นี่เพื่อน เอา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 กินแหนกกินแหนกเดี๋ยวก่อน เอาเอาเก๋าเก๋า เฮ้ยกูโดน นี่ไงล่ะ ไปแล้วจ้า
The years
โอเคมังกี้คิวสองสวย เฮ้ยเฮ้ย
I was your age, dirt was newer.
กินเซตเพื่อนรัก
Slow down, Speedy.
โดนอีกแล้ว
What did you say?
ผมต้องยืนหลังๆเพื่อนไว้นะผมยืนว่ายืนข้างหน้า เดี๋ยวผมตายเร็วนั่นเองนี่ไงล่ะเจ็บไหมล่ะ เจ็บไหมล่ะ
I'll put these whippersnappers in their place.
โอ้โหดึง skill ของเดโวมาอีกแล้วนะดึงไหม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 
Only the dead have
โอ้เฮ้ยเอ้าเฮ้ยเครื่องกู นี่ไงล่ะวางแล้วเอาแล้วเพื่อนเอามันเอามันเอามันสวยเอามันสวย
I forgot.
นี่ไงล่ะมาดีครับ ขึ้นบ้านแล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้า
Sometimes I
โอเคไปแล้ว
tell my tale from my
โอเคโผล่มานะฮะ เราตังออกบิงแล้วครับแล้วก็น่าจะออกเป็นพวกของวงของเวทมาใช้นะ
The years teach much, the days never do.
โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนี่มันท่าอะไรเนี่ย
I've seen the end of I
เมื่อกี้มันคือท่าอะไรนะฮะ
fighting.
ช่วยเหลือไปสิบเอ็ดเลยผมอ่ะอือหือ
Only the dead have seen the end of
อื้อหือตีเข้าไป อุ้ยเต่าโอ้โหเต่าตีไวมาก
When age,
โอ้โหที่หลบทันเมื่อกี้อะไรวะ
Where
งงงงเมื่อกี้งงว่าโดนอะไร
Who I was fighting.
มาตีเข้าไป
Oh,
ตีเข้าไป นี่แน่ ผมมีกระดองหดได้โธ่
Speedy.
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
The years
อ้าวดึงคลิปดึงคลิป
the days never
ดึงคลิปพวกนี้
Speak up.
โอ้โหยืนแอคเลยอ่ะ
Slow down, Speedy.
นี่ไงล่ะ
I'll put these whippersnappers
โอ้โหมาแล้ว
I'll put these whippersnappers in their place.
มาดิ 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 โอเคผมได้บิงแล้ว สวยโอ้โหโดนเฉย นี่ไงท่าสองเกียน ขึ้นบ้านแล้วจ้า
Down, Speedy.
โอเคเรามีบิงเล่นละ ต่อไปน่าจะเป็นของเวทฮะเรื่องมโนมานานี่เราก็จะได้โหดๆหน่อย
Slow down, Speedy.
ผมวิ่งได้เท่าเดิมโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมช่วยปักหวานนะครับผม
Speak up. What did you say?
เดี๋ยวช่วยทีมปักหวานหน่อยนะฮะ โอเคมา
Slow down, Speedy.
ปักไว้มุมนี้ เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย นี่ไงสัตว์เก๋าอยากเก๋า นี่ไงอยากเก๋าโอ้โห ยังโหด ยังโหดว่าไง แมวร้องอะไรวะ โอเค
The years teach much,
เฮ้ย
the days never there.
มาดิ นี่ไงเอามันเอามันเอามันตีมัน เออนั่นแหละมันต้องตาย เอาเฮ้ยโดนเว้ย โดน โอ้โหดึงเพื่อนกลับไปได้
Slow down, Speedy.
อย่างเมฟอย่างเมฟ โอเค เก็บอีกนิดหน่อยนะครับเราก็จะได้
Speak up. What's the hurry? That I'm not ready
ฆ่ามันฆ่ามันเพื่อนฆ่ามัน ฆ่ามันฆ่ามันกูไปแล้ว
Of course I remember who you are.
ไปแล้วช่วยด้วย ขอบใจโอ้โห
This moment.
ใจเพื่อน
Where?
โอเค
There.
ผมต้องขึ้นบ้านก่อนนะ โอเคมา เริ่มเข้าไม้เข้ามือบ้างแล้ว
The years teach much,
เฮ้ยมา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 เพื่อนมา
days.
เออยิงลุมยิงมันเลย สวย
When I was your age, dirt was new.
แปด เอาบ้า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 
Slow down, Speedy.
เอาบ้าเหมือนเหมือนว่าฝั่งนั้นอยากเกิดอะ
The years teach much, the days never knew.
ไปลองวะ โอ้โหดึง creeper ไม่ดึง
Where?
creeper อุ้ยเย็น เอาเฮ้ยเฮ้ยเอากีกีกีนิซิต
Slow down, Speedy. Where? When I was your age,
อุ้ย
dirt was new.
โหตัวจริงเหรอนะ
Ready. There.
นี่ไงเราเพื่อนกูมา แล้ว
When I was your age,
หนีจ้า
dirt was new.
กูวิ่งแล้วจ้าไม่อยู่แล้ว
Where?
ไม่อยู่แล้วช่วยด้วย
What did you say?
โอเคอีกเท่าไหร่เนี่ย อีกหกร้อยโอ้โหอีก แค่ร้อยเดียวฮะผมก็จะได้
Speak up. Of course I remember who you are.
นับสองพัน
Just not at this moment.
ยา โอ้เย็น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 
Slow down, Speedy. Ready.
โอเคกูหนีแล้วจ้ากูวิ่งทางนี้ หนีแล้ว โอเค
Speak up.
กินิซิต
The years teach much, the days never
ตีสวยตาย นั่นแหละ อ๋อตาย
Ready.
อาหาไม่รอดนะครับ โอเคเวลสาม เอาเป็นอะไรดี special ดีไหม ไม่เอาเอา special เลยเอาเป็นกิลมออฟพาวเวอร์เลย
Sometimes I can't tell my tail
กันนะครับพลังแห่งเวทมนต์
from my head.
เฮ้ยเดโวเดโวเดโว มาดิ
When I was your age,
เฮ้ย เฮ้ยจะ bring พอดีเลยขอโทษเพื่อน
where,
โอเคโอเคมา
who, how did I
เราต้องจัดการมันให้ ได้
get here?
ฝั่งนู้นอันนี้นาไลน์นะครับเวลสิบนะครับฝั่งผมก็เวลสี่สิบเอ็ดกันหมดแล้วนั่นเอง
Speak up.
นี่ไงสัตว์มาดิครับ
Where?
ไปแล้วโอ้โหกูแม่งกลางวงล้อมหัดสัตว์เลยกลางวงล้อมกูโดนกลางวงล้อมอ่าฮะตาย โอ้โหแม่งโดนกลางวงล้อมอีกที่เมื่อกี้ไม่รอด เขาอยู่กลางวงล้อมมาโง่เลย
Sometimes I can't tell my tale from my
เมื่อกี้ เอาเฮ้ยเฮ้ย
The years teach much,
เฮ้ย
the days never knew. What did you say?
เอาเฮ้ย ผมอยู่ไหนเนี่ย โอ้ค้าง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 
Dirt was new.
โอ้โห โอ้ย combo เป็นชุดชุด combo เป็นชุดชุด
Where?
โอ้โหอย่างแม่น โอ้โหอย่างแม่นเมื่อกี้โอ้โหเราโดนอะไรเนี่ย
Slow down, Speedy. Speak up.
โอ้โหแม่งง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 
Where?
โอ้ยแม่งโดนว่ะเต่าเต่าน้อยคอยรักตายออกนูซาโต นูซาโตต้องมาแล้วจังหวะนี้ สวยเพื่อน
Course, I remember
ขาลังเผ่าพันธุ์โอ้โหมึงเก่งเกินออฟอาร์ม
Not at this moment.
มึงมึงก็เก่งเกิน
I'll put these whippersnappers in their place.
โอเคเราต้องปกป้องออฟอาร์มเพื่อเราไว้นะฮะ มาดิ ผมเห็น มันโผล่ map อยู่เมื่อกี้แป๊บๆ
When I was your age, dirt was newer. Slow down, Speedy.
โอเคนะครับไม่มีปัญหาอะไร ชิวๆไป ทีนี้เราได้เปรียบไปอย่างมากนะฮะสิบแปดต่อสี่สิบหกโอ้โห
Speak up. Only the dead have seen the end of the world.
เข้าไป อืมไอคิปเปอร์
Slow down.
ว้ายไม่โดน โอเค
Speak up.
เอาบ้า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  มาเพื่อนมาเลยมาเลยมาเลยเพื่อนเอาโดนวะเฮ้ยนี่
Anyone? Back.
โอเค
Slow down, Speedy.
มาเลยเพื่อนๆเราจะ
When I was your age,
ได้นูสโตแล้ว
dirt was newer. Slow down.
โอ้โหโอ้โหกระโดดหลบทัน เอาเป้าเอาเป้าเอาเป้า
Where?
เฮ้ยเมื่อกี้คิงเพื่อนมาหน่อย
Speak up.
โอเค โอ้โหถ้าดึงโดนนี่นะ
The years teach much, the days never knew.
ฮาเลยนะ เมื่อกี้คิงเพื่อนมาหน่อย มามาหน่อยเมื่อกี้คิง
Speak up.
นี่นี่สัตว์
I'll put these whippersnappers in their place.
โอ้ตายว่ะเฮ้ยโอ้โหตายว่ะทุกคนโอ้โหนูสโตมาไม่ทัน เมื่อกี้คิงเพื่อนมาหน่อยเว้ยเมื่อกี้คิงนายหายไปไหนวะ
Did you say? The years teach much,
แม่งเอ้ย
Where?
เลวันนอ
The years teach much, the days
สวย
Speak up that.
มาดิ โดนไหมโอ้โหไม่โดนลูกกิ้งนะครับผม
Where?
ผมศัตรูขายเท่าไหร่เนี่ย
The Hellborn have destroyed a Legion
เจ็ดร้อยอุ้ยได้นะนี่
Course I remember who you are.
tower.
โอเคเรามีนกศัตรูไว้อุ่นใจกว่านะ
Just
ฮะ
not at this moment.
อุ้ยอุ้ยอันนี้เก็บปะเก็บดิ
Speak up.
เก็บดิเฮ้ยเอาโหแม่งกิ้งแล้ว
The years teach much,
โอ้ โง่โง่
the days never knew.
โง่
That. Speak up.
โอ้ยเย็นเฉียบ
Where?
อือหือเฉียดเฉียบเพื่อนเรา โอเคเฮ้ยเมื่อกี้คิงนายกลับ มาแล้วเว้ย
When I was your age,
ขอบใจมากที่นายกลับมา ใจเย็น
dirt was newer.
ตอนนี้เรากำลังได้เปรียบเพื่อน
The years teach much,
ห้าสิบต่อยี่สิบ สามนะครับผม
the days never knew.
เรามีอุปกรณ์เพียบพร้อม
Slow sweetie.
พร้อมที่จะโจมตีศัตรูโอ้โหเฉียดไปเหมือนกันเอาบ้าบ้าเปิดบ้าเปิดบ้าเปิด
The years teach much, the days never knew.
บ้า เปิดบ้ามังกี้คิง
Where?
บ้าล่ะ
Speak up. That's not ready yet.
สวยไปแล้วจ้า ยังสวยเป็นไงบอกแล้วยังสวยจำมาเลยจำจำมันมังกี้สวย เออโอ้โห
Did I get here?
พวกมันโอ้โหพวกมันทำอะไรนายไม่ได้แล้ว
Slow,
ยังไงจังหวะ
sweetie.
combo สวย combo สวยมากครับเมื่อกี้เมื่อกี้เข้า
The years teach much, the days never knew.
ผมเข้าไป กลาง ulti ท่าสองใส่นี่ ถือว่าถือว่าโหดเหี้ยม
Reverse numbers in their way.
Like taking candy from a baby.
โอ้โห เมื่อกี้คิงขอโทษว่ะที่เราไปช่วยไม่ได้
The years teach much, the days that
เฮ้ยตั้มเข้าไป
ready.
นี่แน่นี่แน่เต่าเหรอเต่าเป็นเต่าเป็นเต่าเหรอโอ้โหเดวานอจิ้ม
Speak up. What?
ขอโทษเพื่อนขอโทษ
โอเคโอ้โหจิ้มอีกแล้ว
เพื่อนมาเพื่อนมาเมื่อกี้เพื่อนมา
มีใครต้องใช้คาถาฟ้าป่าวะ
อะไรนะครับ
มีใครใช้คาถาฟ้าปะ
The
มี
ผมผมผม
จะออกอ่ะ
โอเค
ผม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 ขอได้ไหมเดี๋ยวผมคอมโบให้สวยๆเลย
โอเคเพราะว่าเมื่อกี้มันออกทาฟ้ามันเรามาโดดได้สามทีป่ะไม่ไม่ใช่โดดสามทีมันสไลด์สามที
กูขอไม่ได้เหรอไม่เฮียกู
นี่มาแล้ว
ใช่ใช่สามทีสาม
ไปแล้วจ้ากูอยู่นี่เฮ้ยมังกี้คิงบังอาจเหรอบังอาจทำมังกี้คิงเหรอไอสัตว์
Slow. When I was
เฮ้ยโอ้โห
dirt was new.
โอ้โหเจ็บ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 
นี่ก็ได้สี่ทีจิ๊ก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 เลยอ่ะผม
The years
โอ้โห
the days never knew. Slow down, sweetie.
นี่มันห่างกันขนาดนี้เลยเพื่อน
That.
ใช่แล้วเพื่อนวิ่งหนีแล้วจ้าไม่อยู่แล้ว
The years teach much, the days never knew. Where?
โอ้โห
That was Oh.
bring หนียังไงล่ะเซียนอย่างเซียน
Only the dead have seen the end of the world.
เฮ้ย ค้างค้าง
เฮ้ยค้างเหรอวะ
เฮ้ยมันพอดเกมโอ้โหไอ้บ้าเอ้ย
เฮ้ย โอ้โหอย่างสวย
แม่งกำลังคอมโบเลยอะไรเนี่ย
ตายตายแล้วตายแล้ว
เราจะเป็นของที่มาช่วยเพื่อนฮะนั่นคือกระโหลกหมาป่า ดีไหมเอ่ย ผมว่าน่าจะดีนะ เอ้ยผมออกมาเป็นเวทแรงๆก่อนดีกว่าออกเป็นกิมมอนะครับ ออกมาก่อนหนึ่งชิ้น ที่เหลือก็เป็นกระโหลกหมาป่าแล้วก็ว่าไปเสกกงเสกไก่นะฮะดูตามสถานการณ์ไม่น่ารอด นม
สามสามตัวเก็บไม่หมดนะเพื่อน
ไอตัวไอดินอะไรยากว่ะเพื่อนแม่งเก็บยากว่ะแม่งหนาจัด
เฮ้ยผมได้อยู่ผมได้อยู่อะดรีนาลีนไม่ใช่อะดรีนาไลน์
ใช่เหรอโอเคพี่อาร์พีอาร์พีได้ดินอะไรนะ
<laughs> โอเคอะดรีนาลีนนะครับไม่ใช่อะดรีนาไลน์ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวมันก็ออกเป็นลายจริงกันแหละ
โอเค ตัวอ่ามึงตัวยิงอ่ะไม่มันไม่เกี่ยวอ่ะมันมันมันไม่เกี่ยวกับตัวยิงอ่ะแต่ว่าไอดินอะไรมันออกของถึกพอไอพอสมควรนะ หนาน้ำแข็งกระจกอะไรเงี้ย
Oh,
เอาดิเฮ้ย งงอยู่ยังงงอยู่เฮ้ยหมดเหรอ
ตายหมดไหมอะดรีนาลีนไปไหน
หมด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 
หมด
where
อย่างเฟี้ยวอะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย
the years teach much, the days are
โอ้โหแม่ง
Where
โอ้โหสไลด์หนีไม่ทัน
Fabulous! It's a
สไลด์หนีไม่ทันฮะล่วงไปเลย โอ้มังกี้คิงออกฮาร์ดออกของแทงมา
What if you
โอ้โนแม็กคิวไปสี่ใช่ไหม
โอ้โห
โอ้โหโนแมท
ออกเลยอ่ะ
speak up?
โนแมทเอาเรื่องว่ะโนแมทแม่ง comeback is real
Slow down, sweetie.
ผมขอเก็บได้ไหมอันนี้
อ่าเอาเอาแล้วแต่ถ้ายังอยากได้ก็เอา
ขอราฟ้าได้ไหมได้
I can't tell my tale from my Speak up. Anyone ever said
Illusion.
มาดิ
Whoever
ไปแล้วจ้ากูอยู่นี่ เอ้าเฮ้ย
The
ผมออกไปไม่ได้เหรอ
have seen the end of the world.
ตายแล้วเอ้าผมตายอ่าตายอ๋อ มาตายแล้ว โอ้โหโคตรแรง โอเค โอ้โห
Sometimes I can't tell my tale.
Master of Arms หลังจากที่เขาไปเอา คองมาได้ฮะเขาก็ล่ำเลย
All for
โอ้ล่ำล่ำของจริง ตอนนี้เดี๋ยวว่าออกไปแล้วนะฮะผมดูท่าจะไม่สู้แล้ว รอก่อนดิ เอามาดิอยากเปิดมันก็เปิดมาแค่นั้น
When I was your age,
นี่ไงล่ะไอ้สัตว์วางให้วางให้หนึ่งทีนี่ไงล่ะหนึ่งทีสวย
Speak up.
แตกหนึ่งเฮ้ย
สัตว์มันสัตว์
When I was your age,
โอเค สวยสวยนี่ไงเรา
like
ลาดอย่างสวย
มันคิดว่าง่ายเหรอเนี่ย
ลาดอย่างสวยคำเดียว
อุ้ยได้กระทาฟ้าแล้วนี่
sweetie.
The years teach me much, the days never do. I'm not ready yet.
ไปแล้ว จ้าช่วยด้วยโอ้ยโอ้ตายโอ้โหโคตรแรงอือหือโอ้โหมังกี้กระโดดชุบฉับชุบฉับ
Of course I remember who you are.
ออมออมหน้าทาฟ้ายังยังใช่ไหมผมหน้าออกให้ออมอาร์มหน้าทาฟ้าหนึ่ง
Just
ชิ้น
not at this moment.
Illusion.
Speak up. Oh?
โอ้โหเพื่อนเรากำลังโดนเลย
Where?
นี่ไงเราเฮ้ยโอ้โหจะมาร้านก็โอ้โหไม่ไม่ได้ร้านนะฮะ
Sometimes I can't tell my tail from my head. When I was your age,
โอ้โหมังกี้คิงเอาอีกแล้ว
that was new. Only the dead
นี่ไงเรา
see me anymore.
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยตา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 ยผมตายช่วยด้วย
จริงว่ะหลังๆนี่ ไม่เข้าเลยว่ะ
โอ้โหผมแบบตายโอ้คนผม
The years teach me, the days
โอเคสวย
When I was your age,
มี ผมมีทรงซีอะไรผมวางหมดนะฮะ
dirt was new.
The Hellborn have
โอ้
Slow down.
ใครออกทาฟ้าไหมวะ
destroyed a Legion tower.
โอ้โหเดี๋ยวไอ้นั่นมันออกให้แล้วโอ้แม่งงั่งเลย
Where, where?
นี่ไงเล่าเกณฑ์เกียนค่าเกณฑ์เกียน
What's the hurry? Only the dead can see me anymore.
ช่วยด้วย
That
โอเคกูหนีมานี่แล้ว
Slow down, Speedy.
<laughs>
What's the hurry?
โอ้โหไอ้นี่อะไรมันเก็บเพื่อนเราไว้ได้
Of course I
เราหนีนะฮะ
ผมบอกอะไรเป็น ชิ้นต่อไปเดี๋ยว
you are. Just not at this moment.
เอาเป็นกระโหลกหมาป่าเอ้ยออกเป็นเอ้ยเราเรียกไป support เลยดีกว่ามา
Sometimes I can't tell my tail
โอเค
from my head.
เอาดิครับ
When I was your age,
นี่ไงล่ะ เก๋าเหรอไอ้สัตว์เก๋าเก๋าเหรอเก๋าเหรอเก๋าเหรออ่
dirt was new.
เฮ้ย
ายังไงล่ะ
This. Touch this.
เป็นยังไงล่ะยังไงล่ะ
The years teach much, the days never do.
ทีม ทีมฟุบฟับฟุบฟับออฟอาร์มผมขอคาถาฟ้าหน่อยได้ไหมครับ
Slow down, Speedy. How did I get here? When I was your age, dirt was new.
ขอบคุณครับผมโอเคคาถาฟ้าเราช่วยกับลด cooldown และเพิ่มความเสียหายและสร้างความเสียหายแบบทำให้พิเศษ
ผมบอกอะไรชิ้นต่อไปเดี๋ยวเกาะ
The years teach much, the
กระดูกไหม
สวยสวยเพื่อนนั่นแหละ
days speak up.
โอ้โห
I can't
แหลก
my tail from
สวย
แหลก
my head.
A royal thrashing.
ออฟอาร์มเพื่อนอย่าเพิ่งจบเพื่อนใจเย็น
Anyone speak up.
เราได้เสกไก่มาไว้ในครอบครองแล้วนะครับผม
Sometimes I can't tell my tail
มัน มันมันชื่อมันชื่ออะไรนะเสกไก่นี่อะไรนะคูด้านะครับ
from my head. Slow down, Speedy.
คูด้าชิปพิก คูด้าชิปสตริกนะครับ
Speak up.
เอาไว้ สาบให้ฝ่ายตรงข้ามกลายเป็นเป็นสมุดมีปีเป็นนู่นเป็นนี่นะครับผม
What did you say? Slow down, Get here.
โอเค
I forgot who I was with.
โง่ โง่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 โอ้โหโอ้ย
Oh, then. Speak up.
โอ้ยแรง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 
What's the hurry?
อ่าโอ้โห
โอ้สุดยอดสุดยอด
ล้านหมดเลย ตัวล้านหมดเลยนะฮะ
Slow down, Speedy.
ไม่เป็นไรนะครับออฟอาร์มึงได้ทาไฟอย่างเนี้ยเอา กินิสิตลุด
Sometimes I can't tell my tail from my head.
โอเค
Speak up.
คีปงคีเปอร์เราตีหมดแล้วนะ
I forgot.
โอเคเอามาทำทาไฟแล้วผมคงอาหารสวยขอบคุณมากครับมาสเตอร์ออฟอาร์ม
Oh, then. The years teach much,
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
the days never knew.
ใจเย็นเพื่อน
Slow down, Speedy.
เอาตัวกินไอตัวกินนิสิตแล้วหลุดอ่ะ
Of course I remember who you are.
โอ้โห เสียใจ
Just not at this moment.
นะเฮ้ย
แฮนดิน
What did you say?
เฮนาลิน อุ้ย
Speak up.
โอ้โหเละ
The years teach much, the
เฮ้ยโนแมนโนแมนโนแมน
there.
นี่ไงเตะไก่เรียบร้อยเป็นไก่เตะไก่ก็ต้องเป็นไก่นะฮะ
I.
เด้เด้เด้เอ้ยกลัวเหรอ
Where?
ของของครบของครบ
Oh, then.
รอให้ฝั่งนู้นเกิดมาฮะฟ้าสามตัวผมว่าจะน่าจะวางติโชว์เท่ๆ
The years teach much, the days never knew.
มาวะเฮ้ย
Where? Of course I remember who you are.
โอเคสวยสวยสวยได้ล้านหนึ่งตัวก็สวยโอ้ทีมเราไม่ยังโหด
The years teach much,
ที่ผมโหด มากนะฮะ
the days never knew.
เห็นว่ามีรองเท้าแบบใหม่ออกมาด้วย สี่พันห้า ว้าว
Where?
รองเท้าอะไรวะขายที่ออกไอ้นี่มาใช้ดิ
Slow down.
มันคืออะไรวะรอก่อนมึงไม่มาของไม่ครบหรอ
A Legion barracks has
Years.
ของมันออกไม่โหดเลยวะ
been destroyed.
Slow down. I
โอเคเป็นไก่
Oh.
ไก่เป็นไก่
When I
โอ้โหวิ่งอย่างเร็วสวย
Barracks has been destroyed.
What's it?
ไอ้เพื่อนเราปล่อยให้ทีมนู้นกันบ้างก่อนดีไหม
The years teach much, the days never knew.
เออเราเราปล่อยฝั่งนู้นกันบ้างก่อนก็ได้
Slow down, Speedy.
อย่างนี้มันเกรียนไปอ่ะมัน
The years teach much, the days never knew.
ว้าว ผมสุดไปหกสิบเจ็ดนะครับเยอะมาก
But I
เฮ้ยมันไม่เข็ดเลย
that
นี่ไงเสกเป็นไก่ไปเลย
Blighters.
อะไรกันครับนี่
อุ้ย
The year,
กูออกดาบทองแล้วนะ
the day.
โอ้โหออกดาบทองเลยเหรอครับ
When I was your age, dirt was newer.
ทำไมโหดร้าย อย่างนี้เนี่ย อุ้ย
คอยเก็บด้วยเฮียคอยเก็บด้วย
Steady on, old chap.
อุ้ยไอดินาไลน์
Quite
โอ้โหยังโหด
absolutely spiffy.
มาแล้วฮะดาบทอง
ผมไม่ตายอ่ะเพื่อนๆทำไงดีอะ
ใจเย็นเพื่อน ใจเย็น
When I was your age,
<laughs>
ใจเย็นใจเย็น
slow down.
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผม
อ้าวไม่ตายอ่ะเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมคอย support ให้ไม่ต้องห่วงเกมนี้
Speak up.
ๆโอเคครับ
Forgot who I
เอาบ้านมันแตกแล้วโอ้โหอะไรวะ
เอ้า คลิปเอ็นเฉย
where what
Jolly good.
โอเคจบไปแล้วนะครับผมสำหรับ Hero of Newerth
When I was your age,
โอ้โหวาร์ปได้นั่นเอง
dirt was new.
Indubitably. Absolutely spiffy.
Ready yet.
มึงจะไปไหนหน้ากูดึงกูล้างไว้โอ้โห
I'll be
last shot อีกโอเค
God save the Queen!
สำหรับวันนี้ต้องขอฝากไว้กดติดตามกดฝากกดไลค์นะฮะ
Hellborn wins!
ฝากกดไลค์กด subscribe PYCSRJ ด้วยเดี๋ยวต่อไปเรามีโอกาสเราจะมาเล่นกันนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ